45 ข้อคิดจากหนังสือที่ชื่อว่าสมองทองคำ ข้อที่ 1 ความขยันเพียงอย่างเดียวไม่พอนะคะที่จะทำให้เรารวยหรือว่าทำให้เราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมองหาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือหรือว่ายานพาหนะที่ถูกต้อง อย่างมนุษย์ในยุคสมัยนี้ค่ะ ก็พัฒนาไปมากกว่ามนุษย์เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วนั่นก็เพราะว่าเรารู้จักใช้เครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นเอง แล้วถ้างานที่เราทำอยู่ไม่สามารถพาเราไปถึงฝันได้ เราก็ต้องกล้าพอที่จะเปลี่ยนงาน ไม่ใช่เอาแต่อดทนทำโดยอ้างว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อย่าลืมนะคะว่าความพยายามที่ไร้ปัญญา ก็ไม่ต่างจากคนบ้าที่ดันทุรัง ข้อที่ 2 คนที่พยายามตักน้ำจากบ่อ โดยใช้ส้อมตักน้ำใส่ถังทั้งวันทั้งคืน นั่นไม่ได้เรียกว่าคนขยันนะคะ แต่คือคนโง่ค่ะ ฉะนั้นจงเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับเป้าหมายอยู่เสมอนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 ไม่ใช่ถามตัวเองว่าฉันต้องทำงานหนักแค่ไหน ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ต้องหมั่นถามตัวเองว่า ยานพาหนะแบบไหน ที่จะพาคุณไปถึงฝั่งฝันหรือว่าประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าพบว่ายานพาหนะที่ใช้อยู่ในตอนนี้ ยังไม่ดีพอที่จะพาคุณไปถึงจุดหมาย ก็ลองเปลี่ยนดูนะคะ ก่อนที่น้ำมันมันจะหมดถังซะก่อน ข้อที่ 4 โลกปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่เป็นปลาเร็วกินปลาช้า แต่อย่างไรก็ตามนะ อย่าลืมว่าความเปลี่ยนแปลง แม้ว่ามันจะน่ากลัว แต่มันก็น่าตื่นเต้นด้วยเช่นกัน เพราะความเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งโอกาสเสมอ ข้อที่ 5 หนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศาสตร์แห่งความสำเร็จก็คือ ทรัพย์จะหลั่งไหลไปหาผู้สร้างมากกว่าผู้เสพเสมอ เพราะการเสพคือการรับ ส่วนการสร้างคือการให้ และยิ่งเรามีความสามารถในการสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้คนในปริมาณที่มากเท่าไหร่นะคะ และก็ตอบโจทย์ได้ตรงใจพวกเขามากแค่ไหน ผลตอบแทนก็จะกลับมามากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 6 การเสพสามารถให้ความสุขกับคุณได้ แต่การสร้างเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ความสุขจากการเสพนั้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ความจริงก็คือการเสพมันเป็นความสุขแบบหยาบๆค่ะ ที่หาได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยทักษะ หรือว่าฝีมือพลังงานความกล้าหาญความฝันหรือว่าความมุ่งมั่น รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ความสุขจากการสร้างนั้น ใช้ทุกอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้น มันจึงยากและก็ท้าทายมากกว่า แต่ก็เพราะว่ามันยากนี่แหละค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จและก็สามารถสร้างตัวจนร่ำรวยได้ถึงมีจำนวนน้อยกว่า เพราะถ้ามันง่ายมาก คนทั้งโลกก็คงขยันสร้าง แล้วก็คงจะมีอิสรภาพทางการเงินกันไปหมดแล้วจริงไหมคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ กฎแห่งการมีทรัพย์ก็คือ โลกใบนี้จะจ่ายเงินให้กับคุณตามความสามารถของคุณในการตอบโจทย์ชีวิตของคนอื่น ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเสพมากเท่าไหร่ หรือว่าเสพสิ่งที่ดีแค่ไหน คุณก็จะยังไม่อาจยิ่งใหญ่หรือว่าร่ำรวยขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เริ่มต้นสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับคนอื่นอย่างจริงจัง เพราะความจริงก็คือว่ามนุษย์คนไหนสร้างมันทุกวัน อีกไม่นานมนุษย์คนนั้นจะรวยมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่มนุษย์คนไหนยังเสพอยู่เรื่อยไป มนุษย์คนนั้นอาจจะรู้มากก็จริง แต่เขาไม่มีวันรวยขึ้นมาได้เลย ต่อมาข้อที่ 8 ถ้าอยากจะสร้างสิ่งใด ก็จงหมั่นเสพสิ่งนั้นเสมอค่ะ เพราะขั้นตอนแรกของการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เก่งขึ้นได้นั้น ก็คือการเริ่มเสพสิ่งนั้นให้มากขึ้น และยิ่งเราเลือกเสพสิ่งที่ตรงกับการสร้างของเรามากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งประหยัดเวลา ประหยัดพลังงาน และก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับผู้คนได้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ข้อ 9 คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิต คือคนที่เลือกเสพในสิ่งที่เขาสามารถนำไปสร้างต่อได้เสมอ เสพสิ่งที่ดีเท่าไหร่ ก็จะมีสมองที่ดีขึ้นเท่านั้น และถ้าคุณสร้างได้เก่งเท่าไหร่ ก็จะประสบความสำเร็จได้มากเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 10 วิธีที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนสมองมีอยู่เพียงวิธีเดียว นั่นก็คือการเปลี่ยนสิ่งพิเศษในแต่ละวัน หลายคนอาจจะลืมไปนะคะว่า สมองก็รับประทานสิ่งต่างๆ เหมือนกับร่างกายเช่นกัน และสมองไม่ได้รับประทานแค่วันละ3เวลา แต่มันรับประทานตลอดเวลาเลยค่ะที่เราตื่น ผ่านทางไหน ผ่านทางสิ่งที่เราเสพด้วยตา ด้วยหูนั่นแหละค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าเป็นไปได้ไหมที่คนคนหนึ่งจะเชี่ยวชาญด้านของการลงทุน โดยที่ไม่เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับด้านการลงทุนเลยแม้แต่เล่มเดียว แต่กลับใช้เวลาในการดูซีรีส์เกาหลีวันละ 5-6 ชั่วโมงแทน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าสมองคนคนหนึ่งมีลักษณะเป็นยังไง ก็ให้ลองสังเกตสิ่งที่เขาเสพในแต่ละวันดูนะคะ ข้อ 11 ถ้าเราเสพแต่เรื่องลบๆ สมองก็จะมองหาแต่เรื่องลบๆ หรือว่าข่าวลบๆนะคะ และมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเราไปด้วย แต่ถ้าหากว่าสมองก้อนไหนชอบเสพสิ่งดีๆ หรือว่าเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ สมองก้อนนั้นก็จะวิ่งหนีขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารต่างๆ หรือว่าสิ่งที่เป็นลบอย่างรวดเร็วเลยค่ะ และมันก็จะมองหาสาระที่สร้างสรรค์แทน ก็จะทำให้สมองเต็มไปด้วยความสุข ความสงบนะคะ พร้อมสำหรับการสร้างทรัพย์สินและก็ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะต้องมีสติในการเลือกเสพให้มาก เพราะวงจรของการเสพจะเป็นบันไดที่พาขึ้นสวรรค์ หรือว่าลงนรกก็ได้ด้วยเช่นกัน ข้อ 12 สมองเปลี่ยนตามสิ่งที่เราเสพเสมอค่ะ และถ้าเกิดว่าเรายังเปลี่ยนสิ่งที่เสพไม่ได้ ก็ยากที่จะเปลี่ยนสมองได้นะคะ เพราะเส้นประสาทนับแสนล้านที่ใช้บันทึกความรู้และความคิด ซึ่งจะถูกแปรรูปเป็นคำพูด การกระทำ นิสัย บุคลิกท่าทาง และก็รวมถึงโชคชะตาของเราด้วย ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆในทุกๆวันค่ะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่สามารถจดจำสิ่งที่คุณเสพได้ แต่มันก็เป็นส่วนสำคัญนะคะในการสร้างสมองของคุณอยู่ดี และหลายครั้ง สิ่งเหล่านั้นมันก็จะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราค่ะ รอเวลาที่จะขุดออกมาใช้ในยามคับขันนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะตัดสินชะตาชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 13 สมองและจิตใต้สำนึกของคนที่ประสบความสำเร็จแทบทุกคน เขาไม่ได้คิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความสำเร็จ คือความล้มเหลว แต่พวกเขากลับคิดว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ต่างหากค่ะ คนที่คิดว่าถ้าทำอะไรไม่สำเร็จ นั่นแปลว่าตัวเองล้มเหลวก็คือคนที่มีทัศนคติแบบปิดหรือว่า Fixed Mindset นะคะ คนเหล่านี้จะกลัวความผิดพลาด มีความอดทนต่ำ ท้อแท้ง่าย ล้มเลิกเร็ว และประสบความสำเร็จในบั้นปลายน้อยกว่าคนที่มีความคิดแบบเป็นคนทัศนคติแบบเปิดหรือว่า growth mindset นั่นเอง คนแบบนี้จะรู้ดีว่า ตึกสูงเฉียดฟ้าไม่มีทางสร้างได้ในชั่วข้ามคืน ก็ต้องมีความล้มเหลวเป็นรากฐาน และก็เป็นเสาเข็มที่สำคัญ เพราะเขารู้ว่านั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งในกระบวนการของการเรียนรู้เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง ข้อ 14 คนที่เกิดมาแล้วรู้ว่าตัวเองรักอะไร ชอบอะไร หรือว่าเก่งอะไรมาตั้งแต่เกิดนั้น มีเพียงแค่1ในแสนหรือว่า1ในล้านเท่านั้นค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ก็ต้องล้มลุกคลุกคลาน ลองผิดลองถูก ลองยิงปืนกลไปโดนกำแพงบ้าง ยิงขึ้นฟ้าบ้าง ยิงเฉียดบ้าง กว่าที่กระสุนนัดหนึ่งจะยิงโดนเป้าในที่สุด แต่ข้อแตกต่างสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ คนที่ยิงโดนเป้าก่อน คือคนที่กล้ายิง กล้าพลาด กล้าลอง ไม่ใช่เอาแต่เล็ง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 แต่ก็ไม่กล้ายิงสักที เพราะกลัวว่ายิงแล้ว มันจะไม่ถูกเป้า เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องลองยิงให้มากที่สุด ลองทำให้มากที่สุด แล้วเราจะรู้ว่าเราชอบอะไรกันแน่ ข้อ 15 สิ่งที่คนประสบความสำเร็จสูงสุดระดับโลกมีเหมือนกัน ไม่ใช่พรสวรรค์นะคะ แต่สิ่งนั้นมันคือภาพสวรรค์นั่นเอง ภาพสวรรค์ก็คือภาพของอนาคตที่เราสร้างขึ้นมาอย่างละเอียดและก็ชัดเจนในใจนะคะว่า เราต้องการจะเห็นชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน เราจะทำอะไร เราจะเป็นอะไร เราจะสร้างอะไร จะช่วยเหลือใคร และจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับสังคมหรือว่าโลกใบนี้บ้าง แล้วยิ่งภาพสวรรค์ของเราชัดเจนมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะทำให้มันเป็นจริง ก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อ 16 วิธีการค้นหาพรสวรรค์ที่ดีที่สุดก็คือการสร้างภาพสวรรค์ที่ละเอียดและชัดเจนมากพอนะ เพราะว่าภาพสวรรค์ที่ทรงพลังจะทำให้เราเกิดความตั้งใจและมุ่งมั่น และเราก็ต้องลงมือทำให้ภาพสวรรค์นั้นใกล้กับความเป็นจริงมากที่สุด จนในที่สุดนะคะ อาจจะทำให้เราค้นหาพรสวรรค์ที่แอบแฝงอยู่ในตัวเราเจอก็ได้ เพราะอย่าลืมนะคะว่าทุกคนมีความสามารถพิเศษ เราทุกคนมีความสามารถพิเศษบางอย่างติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ถ้าเราไม่มีภาพสวรรค์ที่ทรงพลังมากพอ เราก็จะไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าลอง ไม่กล้าล้ม แล้วก็ไม่กล้าเจ็บจนหามันเจอ ความปรารถนาที่แรงกล้า มีอานุภาพมากพอที่จะทำให้คุณเจอพรสวรรค์นั่นเอง ข้อ 17 คนเรามักจะมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ใกล้เรามากเกินไป อย่างเช่นคนที่ยืนอยู่บนเขา ก็ย่อมมองไม่เห็นภูเขาที่ตัวเองยืนอยู่ว่ามันสวยงามมากแค่ไหน ถ้าเกิดมองมาจากจุดอื่นนะคะ จะรู้เลยว่าภูเขาลูกนี้สวยมาก แต่เรามองไม่เห็นไง เราเหยียบอยู่ เราเหยียบมันอยู่ ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ คนที่จมปลักอยู่กับปัญหาและความหงุดหงิด ก็ย่อมมองไม่เห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตด้วยเช่นกัน ข้อ 18 ความฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งที่แปรผันตรงกันข้ามกับความอดทน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ยิ่งเรามีความอดทนต่ำเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความฟุ่มเฟือยสูงเท่านั้น คนจนส่วนมากที่เก็บเงินไม่อยู่ หรือว่าคนที่ฐานะปานกลางส่วนใหญ่ที่ออมเงินจนรวยไม่ได้ ก็เพราะว่าพวกเขาไม่มีความอดทนต่อสิ่งที่อยากได้ มันอดใจไว้ไม่ไหวอยากจะซื้อไปหมด ฉะนั้นนะคะ ต่อจากนี้ถ้าอยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ ทุกครั้งที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ขอให้หยุดคิดแล้วถามตัวเองค่ะว่า มันจำเป็นที่จะต้องซื้อต้องจ่ายจริงๆใช่ไหม มีของที่มีคุณภาพดีกว่านี้และราคาถูกกว่านี้ที่มันสามารถทดแทนได้ไหม จะต้องมีสตินะคะในการใช้จ่ายเงินทุกครั้ง คนที่ล้มเหลวในการอดทน จะไม่มีวันประสบความสำเร็จในการอดออม ข้อ 19 ในโลกของความสำเร็จ ความคิดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนะคะ ใครคิดได้เก่งกว่าเร็วกว่าดีกว่า ย่อมจะได้รับชัยชนะ แต่เรามักจะให้ความสำคัญกับความคิดมากเกินไป จนมองข้ามแหล่งกำเนิดของความคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า เพราะถ้าถามว่าความคิดของเราเนี่ยมาจากไหน ก็ต้องตอบว่ามาจากสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นและก็ได้สัมผัสนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ ส่วนใหญ่มาจากคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นเอง ก็คือว่าคนที่คุณคบอาจจะสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งที่คุณคิดซะอีกนะคะ เพราะว่าแหล่งกำเนิดความคิดส่วนใหญ่ของคุณนั้น ก็มักจะมาจากคนที่คุณคลุกคลีอยู่ด้วย ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนขับรถของลีกาซิงมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงค่ะ เขาแอบซื้อหุ้นและก็ที่ดินเก็บไว้จากการที่ได้ยินเจ้านายเนี่ยคุยโทรศัพท์ จนทำให้เขาสามารถทำเงินงอกเงยได้ถึง 20 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณจะเป็นใครไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณอยู่กับใคร เพราะแม้ว่าเป็นเพียงแค่คนขับรถใช่ไหมคะ แต่เมื่อรู้จักเรียนรู้และก็ซึมซับสิ่งที่ดีจากนักธุรกิจระดับมหากาฬ ก็สามารถมีเงินเก็บได้มากกว่าคนที่มีใบปริญญาซะอีกค่ะ ข้อ 20 คนที่รู้จักซึมซับและพัฒนาตัวเอง เมื่ออยู่กับเศรษฐีเงินล้าน ก็จะมีกำไรนับแสน เมื่ออยู่กับเศรษฐีเงิน10ล้าน ก็จะมีกำไรนับล้าน หากเราเดินตามแมลงวัน เราก็จะเข้าไปใกล้กับกองขยะ แต่ถ้าหากว่าเราเดินตามผึ้ง เราก็จะได้เจอกับสวนดอกไม้ อยู่กับคนที่คิดบวก คุณก็จะได้เป็นคนที่คิดบวก อยู่กับคนที่คิดลบ คุณก็จะพูดแต่คำสกปรก อย่างที่คนโบราณสอนเอาไว้ว่า สิ่งของนั้นเราจะต้องแยกตามประเภท ส่วนคนนั้นเราจะต้องแยกตามกลุ่ม ข้อที่ 21 สิ่งที่เราคิดกับคนที่เราคบ มักจะมีความคล้ายกันอย่างน่าอัศจรรย์มากนะคะ ฉะนั้นถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในระดับสูงไม่ว่าจะทางโลกหรือว่าทางธรรม ก็ขอให้เลือกคบคนให้ดี เพราะเราคบคนแบบไหน เราย่อมคล้ายคนแบบนั้น รวมถึงชีวิตของเราด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ จงเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมค่ะ ของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าถ้ามันยากนะคะที่จะเอาตัวไปอยู่ตรงนั้น ก็พยายามอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ หรืออ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับความสนใจของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 22 นะคะ จำเอาไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะฉลาด จะเก่ง จะแข็งแกร่ง หรือว่าจะขยันสักแค่ไหน คุณก็จะไม่มีวันทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เพราะเวลาและพลังงานของเรานั้นมีอยู่อย่างจำกัด ฉะนั้นค่ะ ยิ่งคุณต้องนำคนเยอะมากเท่าไหร่ หมายถึงลูกน้องนะ ยิ่งคุณจะต้องนำลูกน้อง หรือว่านำทีมงานของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะต้องฝึกใช้คนให้เก่งมากขึ้นเท่านั้น ข้อ 23 ผู้นำที่ดีคือคนที่มีประสบการณ์ และประสบการณ์ที่ดีก็มักจะเกิดจากความผิดพลาดค่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะนำคน เราจะต้องกล้าลองในสิ่งต่างๆ อย่างมีปัญญา เมื่อพลาดแล้วก็เรียนรู้ เพื่อนำมาพัฒนา ถ้าทำได้แบบนั้น ลูกน้องทุกคนจะเชื่อมั่นในตัวเรา เชื่อถือในคำพูดของเรา เพราะเขารู้ว่าเราไม่ได้พูดจากตำราหรือว่านั่งคิดไปเรื่อย แต่เราพูดจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเราที่ผ่านมานั่นเอง ข้อ 24 ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่คนที่บังคับคนได้มากที่สุด หรือว่าทำให้คนเกรงกลัวมากที่สุดนะคะ แต่คือคนที่สามารถทำให้ผู้ตามรู้สึกใจเต้นรัวไปกับวิสัยทัศน์ที่ทรงพลัง และก็พร้อมที่จะมุ่งหน้าสร้างฝันให้เป็นจริงไปพร้อมกับผู้นำได้มากที่สุดนั่นเอง เหมือนอย่างที่เขาบอกว่า ถ้าคุณต้องการที่จะสร้างเรือ จงอย่าเที่ยวเกณฑ์คนมาแล้วก็สั่งให้พวกเขาไปหาไม้ แล้วก็แบ่งงานกันทำ แต่จงสอนให้พวกเขาถวิลหาท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา ให้พวกเขาจินตนาการไปว่าทะเลนั้นสวยงามขนาดไหน ข้อ 25 มนุษย์จะเลียนแบบกันมากกว่าฟังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้นำใช้ปากสั่งแค่ลูกน้อง บอกว่าให้ลูกน้องเนี่ยทำงานหนักสั่งอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นค่ะ แต่ตัวเองทำตัวขี้เกียจไม่ขยันไม่อดทนให้ลูกน้องเห็น ในไม่ช้านะคะ ลูกน้องก็จะขี้เกียจตาม จำเอาไว้เลยนะคะว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ ล้วนทำงานหนักกว่าลูกน้องทุกคน ข้อ 26 งานวิจัยพบว่า คนที่บุกเบิกธุรกิจที่แปลกใหม่ จะมีโอกาสล้มเหลวถึง 47% ธุรกิจที่แปลกใหม่นะที่บุกเบิกใหม่ มีโอกาสล้มเหลวถึง 7% แต่คนที่เลือกที่จะพัฒนาในสิ่งที่คนอื่นทำไว้อยู่แล้ว ให้มันดีมากยิ่งขึ้น จะมีโอกาสล้มเหลวเพียง 8% เท่านั้น ฉะนั้นนะคะ หากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นที่ต้องริเริ่มทำสิ่งใหม่โดยสิ้นเชิง แต่คุณจะต้องรู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น แล้วก็ปรับในสิ่งที่คุณทำให้มันตอบโจทย์ให้กับผู้คนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อ 27 หน้าที่หลักของนักธุรกิจทุกคนคือการสรรหาเทคนิควิธีต่างๆนะคะ ที่จะให้คุณค่าแก่ลูกค้า และก็ตอบโจทย์พวกเขาในรูปแบบต่างๆ ให้ได้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุด และก็ตรงใจที่สุดนะคะ นั่นแหละค่ะ จะทำให้คุณมีโอกาสในการสร้างรายได้ได้สูงที่สุดด้วย ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากจะมีฐานะที่ดีขึ้น จงทำอาชีพนั้นด้วยหัวใจของนักธุรกิจ ไม่ใช่หัวใจของขอทาน จงเป็นผู้ให้ที่ชาญฉลาด ยิ่งใหญ่ และจริงใจ ข้อ 28 ในโลกที่อากาศแปรปรวนตลอดเวลาแบบนี้นะคะ คนฉลาดเขาจะระวังตัวด้วยการไม่ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเปื่อยๆ อย่างเช่นเหมือนกับการเลื่อยต้นไม้การเงินของตัวเองนะคะ แต่เขาจะดูแลต้นไม้นั้นอย่างดีด้วยการรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินค่ะ ดูแลอย่างดีเลยนะคะ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน อย่าใช้ชีวิตเรื่อยๆเปื่อยๆ มันจะทำให้เราไม่สามารถร่ำรวยได้ และอย่าลืมนะคะว่า ต้นไม้ต้นหนึ่ง มันจะล้มหรือว่าไม่ล้มนั้น มันไม่ได้วัดกันตอนที่ไม่มีลมนะคะ แต่มันวัดกันตอนที่พายุมานี่แหละค่ะ และเมื่อไม่มีเงินใช้ ชีวิตลำบากกระทันหัน บางคนอาจจะถึงขนาดกับต้องทะเลาะกับพี่น้องเพื่อแย่งชิงสมบัติกัน หรือว่าอาจจะเล่นพนันเพื่อหวังรวยทางลัด หรืออาจจะทำอะไรก็ตามที่มันผิดกฎหมาย และก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นไปเรื่อย แบบนี้คือคนที่ไม่รู้จักการวางแผนการเงินนะคะ สุดท้ายต้นไม้แห่งการเงิน ก็จะล้มลงในวันที่พายุซัดเข้ามานั่นเอง ต่อมาข้อ 29 อย่าหลงผิดคิดว่าความสบายคือความสุขเสมอไป คนที่จะสบายและมีความสุขคือคนที่อยู่เฉยๆ แล้วยังมีเงินไหลเข้ามากกว่าไหลออกไป แต่ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆแล้วเงินไหลออกไปมากกว่าไหลเข้า แบบนั้นไม่ใช่ชีวิตที่สบายนะคะ แต่เป็นชีวิตที่ประมาท และความประมาทก็ย่อมนำมาซึ่งหายนะเสมอ ข้อ 30 ความมั่งคั่งจะถูกทดสอบในยามวิกฤต แต่จะต้องถูกสร้างในยามที่เราสบายนั่นเอง ข้อ 31 คนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ายาจกแทบทุกคนนะคะ เขาจะต้องรอให้มีอารมณ์ก่อนแล้วก็ค่อยลงมือทำอะไรสักอย่างที่สำคัญ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการทำงานหรือว่าการอ่านหนังสืออะไรก็ตามแต่ โดยหารู้ไม่ว่าอารมณ์นั้นมันก็เป็นเสมือนกับลมนะคะ ก็คือว่ามันจะพัดไปพัดมาแบบไม่มีทิศทาง และก็ไม่สามารถควบคุมได้ คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วทำงานตามอารมณ์ยังไงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จในระดับสูงเนี่ยคือคนที่ลงมือทำในสิ่งต่างๆตามวินัยซึ่งหมายความว่าไม่ว่าเขาจะมีอารมณ์หรือว่าไม่มีอารมณ์แต่เขาก็ต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะข้อ32จำเอาไว้นะคะว่าอารมณ์และแรงบันดาลใจ หลายครั้งเนี่ยมันไม่ได้มาตอนที่เรารอแต่มันมาตอนที่เราเริ่มค่ะเพราะตามหลักของกลไกในการทำงานของสมองแล้วเนี่ย ก็คือว่าสมองจะทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดหรือว่าเข้าสู่สภาวะลื่นไหลหรือว่าโฟลว์ได้มากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ตอนที่เรานั่งอยู่เฉยๆหรือว่าตอนที่เรานอนคิดสิ่งที่ต้องทำแต่มันเป็นตอนที่เราเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยความตั้งใจนะคะเราทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความตั้งใจไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะถ้าเกิดว่าคุณปรารถนาความสำเร็จก็จงเริ่มบันดาลใจและก็ลงมือทำตามวินัยได้เลยค่ะข้อ 33หลายคนมักจะสงสัยนะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จน่ะเขามีสมองที่แตกต่างจากเรายังไง ความลับก็คือ พวกเขาไม่ได้มีสมองที่พิเศษหรือว่าแตกต่างอะไรจากเราเลยนะคะ แต่พวกเขาใช้เวลาทำในสิ่งต่างๆอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนั่นเองค่ะทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจนสะสมเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งที่เราได้เห็นนั่นเองข้อ 34 สิ่งเล็กๆที่ทำสม่ำเสมอทุกวันสุดท้ายอาจจะหมายถึงความแตกต่างระหว่างสวรรค์และก็นรกกันเลยทีเดียวนะคะเพราะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการพัฒนาสมองพัฒนาตัวเองหรือว่าฝึกฝนจิตใจถ้าหากว่าเรามีวินัยที่จะทำสิ่งนั้นเราก็จะทำสิ่งนั้นเป็นประจำโดยที่ไม่ได้ลังเล เช่นเดียวกับการตื่นเช้าแล้วก็ต้องแปรงฟันในทุกวันใช่ไหมคะเราไม่ลังเลเลยที่จะแปรงฟันเราสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายที่เราใฝ่ฝันได้ไม่ว่าตอนนี้มันจะห่างไกลจากจุดที่เรายืนอยู่กี่ล้านกิโลก็ตามถ้าเรามีวินัยที่จะทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันนะคะข้อ 35 ฝันต้องใหญ่แต่วินัยต้องเล็กเมื่อถึงขั้นของการลงมือทำนะคะเราไม่ควรที่จะหักโหมและก็ควรที่จะแบ่งวินัยออกเป็นส่วนย่อยๆนะคะซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสที่จะทำสำเร็จตามเป้าหมายได้สูงมากกว่าเดิมด้วย ข้อ 36 ไม่ว่าเราจะเสพติดอะไรก็ตามอาจจะเป็นกาแฟเหล้าบุหรี่หรือว่าการพนันการช้อปปิ้งการเล่นเกมการดูซีรีส์หรือว่าอาจจะรวมถึงการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆถามว่าเราติดสิ่งนั้นเพราะอะไร คำตอบมีเพียงอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าสิ่งนั้นสามารถให้ความสุขกับเราได้สามารถให้โดพามีนกับเราได้และบางทีอาจจะทำให้เราหายเครียดได้ แต่ถ้าเราจะเลิกจากสิ่งนั้นเนี่ย ทำปุ๊บปั๊บหักดิบเลยทันทีเนี่ยบางที เรา อาจจะรู้สึกทรมานก็ได้เนาะเฮ้ยติดมือถือหนักๆเนี่ยติดมือถือหนักๆแล้วอยู่ เอามือถือไปไว้อีกที่หนึ่งไม่ได้จับมือถือเลยอาจจะแบบรู้สึกเฮ้ยไม่อยากทำงานเลยอะอยากจะดูมือถืออยากจับมือถือแบบนี้มัน พยายาม ลดทีละนิดทีละหน่อยดีกว่าหักดิบนะคะ เพราะสุดท้ายเนี่ยสมองมันจะมองหาอะไรที่คือมันจะมองหาความสุขอะสุดท้ายมันจะกลับมาติดเหมือนเดิม ดีที่สุดคือ ค่อยๆลดอย่าเพิ่งหักดิบนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ว่าทำไมหลายคนถึงเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองไม่ได้และก็หันกลับไปหานิสัยเก่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนนับครั้งไม่ถ้วน ฉะนั้นนะคะอยากจะเปลี่ยนอะไรอยากจะเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทุกๆวันนะคะโดยการใช้เทคนิคฝันให้ใหญ่วินัยต้องเล็กนั่นเองค่ะข้อ37ทุกครั้งที่เราได้สิ่งที่เราปรารถนาหรือทำสำเร็จตามเป้าที่เราได้วางไว้ สารโดพามีนนะคะจะหลั่งออกมาทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีพลังแต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่หรือว่าไม่ยอมแบ่งให้เล็กสมองเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้หลั่งสารโดพามีนเลยฉะนั้นถ้าอยากจะมีกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าสร้างฝันให้เป็นจริงอย่าลืมทำสิ่งเล็กๆแต่ไม่ลดละ แบ่งวินัยให้เป็นลำดับขั้นและสุดท้ายจะพบว่าไม่ว่าความฝันใดก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปขอเพียงแค่รู้จักใส่ใจปรับปรุงและก็พัฒนาสิ่งเล็กๆนั้นอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันข้อ38คำว่าพรสวรรค์ไม่ได้แปลว่าคนคนหนึ่งจะเกิดมาแล้วทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เลยในทันทีแต่พรสวรรค์นั้นแปลว่าคุณจะต้องพัฒนาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้มากกว่าคนอื่นแต่มันก็ยังคือหมายความว่าคุณก็ยังต้องเริ่มจากจุดที่ทำสิ่งนั้นไม่เป็นมาก่อนเหมือนกับคนอื่นนะคะฉะนั้นคำพูดที่บอกว่าฉันทำไม่เป็นอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของทุกคนค่ะอยู่ที่ว่าคุณอยากจะทำมันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่ขี้เกียจและก็มัวแต่หาข้ออ้างว่าฉันทำไม่เป็นข้อ39ถ้าเราปรารถนาความสำเร็จเราต้องไม่มองคำว่าทำไม่เป็นเหมือนกับไฟแดงนะที่บอกว่าเราจะต้องจอดหยุดอยู่กับที่แต่เราควรจะมองว่ามันเป็นไฟเขียวที่กำลังบอกให้เราเริ่มออกตัวทันทีนะคะเพราะว่านี่คือจุดสตาร์ทของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ทุกคนบนโลกใบนี้เลยค่ะและแน่นอนนะคะว่าใครออกตัวก่อนย่อมมีเวลาในการฝึกที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นได้มากกว่าคนอื่นหรือว่าดีมากกว่าคนอื่นเพราะความเป็นจริงก็คือคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วทำทุกอย่างเป็น นะเขาก็คือเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละค่ะแต่แค่ทำมากกว่าแล้วก็กล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ตัวเองทำไม่เป็นแล้วก็มีความขยันอดทนที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆให้ได้มากกว่าเดิมค่ะฉะนั้นอย่ามัวแต่เพ้อฝันอย่ามัวเพ้อฝันไปวันๆโดยที่ไม่ยอมลงมือทำอะไรจริงจังสักทีข้อ40คนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ เพราะมักจะทำผิดพลาดโดยการรอให้ตัวเองมีความพร้อมก่อนแล้วจึงค่อยลงมือทำสิ่งต่างๆหรือว่าอาจจะเที่ยวขอให้คนอื่นมาช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเงินทุนความรู้หรือว่าแรงงานนะคะโดยที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเลย นี่คือความคิดและความเชื่อที่ผิดมากเลยนะคะ ข้อที่ 41 เคล็ดลับที่คนร่ำรวยและประสบความสำเร็จทุกคนใช้ ก็คือการลงมือทำด้วยใจ ทำด้วยใจโดยที่ไม่ต้องรอให้มีบันไดมาก่อน บันไดในที่นี้ก็คือเครื่องมือ คน ทีมงาน หรือว่าปาฏิหาริย์ที่จะมาช่วยคุณนั่นแหละค่ะ อย่างบุคคลระดับโลกเองนะคะ ที่เขาสร้างตัวขึ้นมา จนยิ่งใหญ่ได้เนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เริ่มต้นด้วยการทำงานตัวคนเดียว หรืออาจจะมีคู่หูนะคะ แค่คนสองคนนะคะ และก็แน่นอนว่าในช่วงแรกสินค้าหรือว่าผลงานของพวกเขาอาจจะดูไม่งามเลยก็ได้ แต่เขาไม่หยุดพัฒนาให้ดีขึ้น ข้อ 42 เมื่อมีคนเริ่มเห็นว่าเราตั้งใจทำจริง และสิ่งที่ทำก็มีประโยชน์ คนอื่นก็พร้อมที่จะช่วยดันเรานะคะไปในจุดที่สูงมากยิ่งขึ้น โดยหลายครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยแม้แต่น้อยนะคะ เพราะคนเรามักจะอยากช่วยให้คนที่เริ่มทำอะไรบางอย่างมากกว่าคนที่เอาแต่รอเอาแต่ขอนะคะ แล้วเราจะรู้สึกอยากเดินหนีไป กับคนที่เอาแต่ขอขอขอเนี่ยเราอยากจะเดินหนี แต่เราจะรู้สึกอยากเข้าไปช่วย อยากเข้าไปใกล้ อยากเข้าไปให้กำลังใจคนที่เริ่มทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเอง ข้อ 43 เริ่มทำด้วยใจ แล้วบันไดจะมาเอง แต่จงทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทรัพยากรและความสามารถในขณะนั้นของคุณจะเอื้ออำนวย และเมื่อนั้นล่ะค่ะ จะมีคนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณเอง ข้อ 44 จะเห็นได้ว่าแม้ว่าคนคนหนึ่งเกิดมาอาจจะโชคไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าต่อจากนั้นเขาเลือกช้อยที่ดีให้กับชีวิตของตัวเอง ชีวิตเขาก็จะดีขึ้นมากเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกัน แม้ว่าคนคนนั้นจะเกิดมาโชคดี แต่ถ้าจากนั้นเขาเลือกช้อยไม่ดีให้กับตัวเอง ชีวิตก็จะแย่ลงเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่เคยเป็นสิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญ แต่มันคือสิ่งที่คนคนหนึ่งตั้งใจเชิญเข้ามาในชีวิต จากการใส่ใจที่จะเลือกกับช้อยที่มีอยู่ในแต่ละวันค่ะ ข้อ 45 ถ้าเราอยากจะมีความฉลาดในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เราควรที่จะเริ่มจากการเป็นคนที่รู้จักเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง เพราะโชคเป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ แต่ช้อยเป็นสิ่งที่เราฝึกควบคุมได้ แล้วคุณจะฝากอนาคตไว้กับสิ่งที่ตัวคุณเองควบคุมได้หรือไม่ได้ค่ะ คุณภาพของตัวเลือกในวันพรุ่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวเราในวันนี้ ฉะนั้นจงตั้งใจทำวันนี้ให้ดี แล้วพรุ่งนี้ตัวเลือกดีๆของเราก็จะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ